คำเสงนะด้วยจอมมล้วก็คำเสงมันนะบิดาเด็กชายวีระกะเด็กชายชาลีเด็กชายวีระอายุสีป่ปีเด็กชายชาลีอายุห้าปีบิดาพามาที่ท่า ท่านี้มีผู้มาค้าเด็กชายวีระว่ากะเด็กชายชาลีว่ามาดูชะนีที่นี่สิชะนีนี้มีสี่ขาหน้าดูชะนีนี้มี ปาบิดาเด็กชายวีระซื้อมูลีซื้อมะระกะชุกขาที่ท่านี้มีมาว่ากะบิดาเด็กชายวีระว่ามาที่นี่กี่ปีบิดา เด็กชายวีระมาที่นี่สี่ห้าปีที่ท่านี้มีผู้มาคา่ะมิช้าลาบิอาเด็กชายวีระกะส,วสวาวาชาลาอิลีวาวาไม่เอกวะเออนั่นก็ปาลีวะ อาลีวะเอ,ออนะมาอามาตอูดูโตอาซาอาืมน้อยอนี่ตอีที่ไม่เอกที่น้อยอีนี่ไม่เอกนี่โตอีสิมาดูสะนี่ที่นี่สิอะนี่นี่มี สี่ขาหน้าดูจออาซาในนี้ในนี้ไม่ทูกนี่ตะหนีนี่มันมีถามเสียงนะเสียงกลางเสียงสูงเสียงแตมอันคู่ถามเนี่ยปลาเนี่ยในสามปลาเนี่ยเป็นเสียงยังไงถามอันคู่ถามอะ่ะเสียงกลาง Mấy lái tố cao chẳng xuống tố 11 tố chẳng tố 60 tố chẳng càng cao tố sinh xuống 11 tố Sình đẹp 60 tố này nay 3 chung nha Cô trai này nó ở nơi chung lỡ Nó lỡ Ở nơi Này càng cao tố Sình càng cao tố Ờ càng Sình xuống nè Nè Sình càng Sình xuống 2 chung nè Cô biên minh Nó ปพเสียงเตยมเท่าสีโต้เพรามีไม่เอกคำว่ามันเดืบเสียงจำเตอร์เนี่ยเสียงกลางเนี่ยเสียงสูงสองเสียงไหนก่มีไม่เอกคำว่ามันเดืเยี่ยมเป็นเสียงอย่างผู้หายครเป็นเสียงยับเออเพเสียงแตยมเท่าสีโต้เมีไม่เอกคำว่าเด๋ยดเป็นเสียงอยังเป็นเสียงจำใตอเออนั่นแหละนั่นแหละมอีมีทออีทีไม่เอกที่ปออาปาไม่เอกปะเออ มีที่ปะอ่าตัวนี้นะทอทหารอนสลอีที่โปมีไม่เอกยเามาเป็นยังที่จำเตะเขี่ยอะไรเป็นจำเตะทอทหารนี่มันเป็นเสียงเสียงเต็มนะปปปลาปอาปลาโมีไม่เอกยเามาเป็นยังป่าเขี่ยอะไรว่าป่าเนะปลาเนี่ยมันเป็นสุกลางนะยทอทหารปปปลาในสองสองตัวนี่มันจะอยู่จุ่มเดียวกันนะทอทหารนี่อยู่จุ่มที่ละ อยู่จุมที่สามก็คือเป็นเสียงแจมพอกปลาอยู่จุ้มล่ะอยู่จุ่มหนึ่งเป็นเสียงกลางแนบไปที่ไหนอะไรวาเสียงเพิงกันไม่เอกทั้งสองอันนั้นเน่ะเหมือนกันเป๊ะอันนี้ไม่เลวกันนะก็การมันเพิงกันนี่ไรมันเพิงกันที่ว่าตัวทอทหารเนี่ยตัวเมมันเนี่ยเป็นเสียงแจมตัวพวกปลาเนี่ยเนี่ยตัวเมียเนี่ยเป็นเสียงกลางเสียงตัวเมมันที่มันเป็นเสียงเร็วกันมันไม่เร็วไม่เอกเนี่ยมันเพิงเสียงมันแบบไม่เอกกับล่วงที่เสียงจจาเป็นเสียงจำตออ ม่เอกไม่ลงที่เสียงต่างที่เสียงยักษเนี่ยมันเพนะนะ <c oughs> ิ่มมันเพิ่มอันนี้แน่นะเนี่ยนะเนี่ยมันหลอมล่องยังไงน,นะเสียงสามเสียงเสียงการเสียงสีงเสียง,งแถวเนี่ยมันหลอมล่องยังไงะปีตาวีละซุมูลิสุมาละกาธุขออาขาไม่เอกค่ะท่าก็บอกว่าตาตาหน้ามันตาหน้าในของท่าคำใช้ของท่านะที่เสียงดีนะครูวานะที่ ยึที่นะที่เนี่ทอทานสละอีไม่เอกที่อ่ที่นะทอทานสละอ,อาไม่เอกถนะ้าควมจริงนีนะที่ถ้าอี่ที่ถ้านี่ไม่ที่ท่าน,นะนะานี้มีผู้มาค้าเนะี่ยขอควายเนะี่ยสิ่งมันอ้วยย่ยานะค้าพวกเขากไม่โทรบอกไว้ยังตีตาไน มีภูมิก้าขาเขากล้าหนะกล้าขายนั่นนะบอกมาอย่างอันนั้นเนี่ยมันมีมันมีคนมาก้ามาขายนั่นน่ะนะมาดูชะนีที่นี่ซิบอกมา่ามาตัวกลางน่ะนะอีกกลางนั่นนะชะนีนี่เป็นอีกกลางนะก็เป็นลิงก็ลิงมาดูจีก็บอกมาตัวอีกกลางที่นี่ก็ตีไหนนั่นที่นี่ตีไหนซีนี่เป็นปลายกว่ามัน นี่ว่ามาตัวยอยีกการ์ตินแะรงแค่วันนี้ผมเสียงยินนะที่นี่ยีที่นี่นะประเทศนี้มันเป็นสนาอีอะนะที่นี่อ่าเอามาตัวนั้นว่ชาเนนีบอกว่ายังอีกการไตินอะไนั่นนี่ก็ไในนั่นนะมีสี่ขาบอกว่าก็มีสี่ขาเหมือนกันแต่านะหน้าดูดูก็บอกว่ายังมันดีตัวนั่นน่ะนะหน้าดูก็อดีตัวนั่นนะนะ ยินหน้านะหน้านะนาณาไม่เอกหน้าอาา่านว่าหน้านะทำเสียงกูเลยนะเพราะเป็นไม่เอกนี่หน้าเพราะเป็นไม่โทนาอ่าไม่โทนั่นะมันเลยโอ้ยเสียงเงี้มีที่ป่าของวายังมีติมีติป่านป่านเป็นไคำใต้คำไทยเหมือนกันซื้อมูรี่ก็ของวายังซื้อผักกังน,นัะ่ะมโอูโมไม่เอกมูนะมูรออีลีไม่เอกรี่ทำเสียงนะมู ลี่เอ่อสียงมันอีงมันอะนะซื้อมะระมะกุลข้าเออมะระมึงมะกุลข้าซื้อมะกุลข้านั่นยนะขาก็ขายกัอย่างนั้นคิงก็คิงขาก็ขาเหมือนกันนกล้ามเขากล้เขานะเก่าอย่างนั้นเอาอยังนี้นอนวันนั้นอ๋อค่ะปีตาอันนี้อ่านว่าเด็กใชยเด็กเด็กใช่ก็อากะเด็กชาย ซาลีวีละอายุสิปีนี่ซาลีอายุหา้าปีปีจาพามาทีทาทิทานี่มีผู้มาค่ะวีละวะกาผู้ที่อ่านนี่ต้องจริงนะอ่า ต้องไวนะพราะนไม่โทษเนี่นะเลยอุ้ยเสียงต้องที่นะเพราะนไม่โทษนะจะเลยเป็นเสียงยาวพอพึ่งเป็นเสียงกลางนะค่อยๆเป็นเสียงเตียมก็ไม่โทษเข้ามาเนี่ยเสียงมันตีเลยลากยาวเหมือนนั้นต้องสองเสียงนะเพราะก็พาเป็นเสียงกลางเนี่ยเสียงมันตีเบาอินเพราะกาอุ้ยเสียงยาวเพราะเนค่อยๆเนี่ยเสียงมันตีนักแล้วก็อุ้ยเสียงยาวของเสียงนะพูดจดจมพูดจอ่านนี่นะพออู้ผูไม่โทษผู้นะ ผู้เขาก็ไม่มาเสียงเตีมข,ข้ขอควายคออูคู้ไม่โทรคู่ลองพึ่งกันเอือก็เป็นเสียงกลางเสียงมันเดียวเบานะลากยาวเหมือนนั่งเงียเก็จะเบาก็เป็นเสียงเตี่ยมเสียงมันติดนักก็ลากยาวเหมือนกันผู้คู่เอ้าวัดรู้ฟังกันสามข้อวัดรุ ผูอ่าผอ่านั่นแหละนั่นแหละต้องไลยนะไม่โทเนี่ยมันก็อยู่จอบอ่ามันจกอยู่จอมสิงกลางเงี้ยสิงสูงเงี้ยสิงแต้มเยี้นะมันจะเลยลากยาวดีแล้วนะก็จะมันเปิืองกันดีละมันเปิงได้ว่าเป็นสิงกลางสิงสูงลากยาวอยู่ก็จะสิงมันเบาก็จะเป็นสิงแต้มลากยาวเหมือนกันก็จะสยงมันหนักนะเอาก็ไม่เอาเอาสระอาพ้องสระอาขออา ผาไม่โทรอ่ะน,นืะ้อผ้าสิงสิงอุ้ยยากเหมือนกันนะอ่าก็ไม่พบ<า>พบผ้าเนาะพออาพาไม่โทรผ้าเอาว่าไม่รู้ผู้ผู้อ่าอ้าวก็ไม่สละอาไม่โทรผ้า,าอ่าเอาผู้สิงจำรู้ผ้าผ้าอ่าอัน,นั่นแหละ อ่าบ้านกข้นได้คาป้าค่ะอ่าอ่าอ่า